อยู่ห่วงอย่างอันไป
โอ้โห วันนี้น้ำของช่วยกันด้วย
เอา ไปไปน้ำของ เรื่องข้าจะ
ลูกสาวฉันก็ทำเป็นนะ
จกไม่ได้ อือ ไม่
ยานยานหน่อย
หยิบก็ได้เราใส่ถุงมือแล้ว
หมดตายแล้วรถตัดออก
ช่วยเอาเอาอันนี้ขึ้นให้หน่อย
ไม่ต้องเอาน้ำโป้เดี๋ยว
กิน
เราเอาน้ำโป้ก่อน
ไม่
อยากทำไหมน้ำโขง ทำได้ไหม คุณไหวไหม คุณไหวไหม อยากทำไหม
ไป
พี่น้ำของไปหลายอันแล้วนะ
เอออย่าทำ
ไม่ต้องเกี่ยวหรอกนี่ยายไม่เกี่ยวยายใช้มือเลย
กางเกงคือตัว เอา
ขึ้นไม่ได้แล้ว
เอามือถือน้ำยาง
ไม่ได้
ทำไมยางยืดเออนั่นแหละ ไป
อืม
เนาะ
อืม น้ำโขงเข็นไป
ของเขียนมา
น้ำโขง
ไรจะจับเหม็นดุ
ของเหมือนไอ้นี่ไหม
อีเสื้อ
เหม็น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 
เหมือนวิปปิ้งครีมไหม
ไปเดินไปกับยายเลย
อ่าโอ้สบายมากเฮ้ยคนโลกคนโลกสูงเนาะไป
เออ มีคนเก็บรหัสบอก
เออค่ะค่ะเฮ้ย ระวังเสือเสื้อเลยเสื้อ
ถ้าทำกันนี่เลี้ยงหลายสามเก้าได้เลย
ไป
แม่เอาแขนเสื้อขึ้นให้หน่อยมันลง
ทอดจะก็ดีแล้วลูกมันจะหนาวมั้ย มันเป็น
ถอดไหมลูก
ที่ยัง
ถอดถอดถอด
ก็
ทอดเลย
ถุงมือมันเป็นขี้ยางแล้ว
เออไปอ่านไป
กางเกงก็จะหลุด กางเกงมันหลวมอ่ะ
อย่างไปอย่างมาเตียวรุดเนี่ยแล้วจัดเลย
ฝีมือคือแม่คือขึ้นกะ
แม่
ครับ
แม่
ครับ
อืม
น้าโขงไปช่วยยายรอนก็ได้ไป
ว่าดีแต่อยู่ตรงนู้น
อ๋อ จะไปอยู่บนรถอีแตนไหม
ฮะรถอีแตนอ๋อมองไม่เห็นมิด
มานี่มานี่เอาแขนเสื้อ
คือเตียวลูกคือคือคือแค่เสียคือลูกแล้วคือเตียวคือลูกขึ้นเนี่ย
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง โอ้โห ไหนไหน
เอาขึ้น <laughs> มันหลุดอยู่
เลี้ยวกลายเป็นจ้าไป บางมันก็ยากนะลูก
เออ เออ ไม่ต้องใช้เคียวใช่ไหม ไวกว่าเดิมใช่ไหม
เออ
เลิศ
กำลังได้ห้าบาท แม่ปอมเฮ้ยตาน้อยเฮ้ย น้ำของทำอยู่ละ ยายคนเขียนอยู่ละ
ก็เร็วไอ้เนาะ
อืม
น้องของแม่ว่าถอดเสื้อเหอะ
อ้าว